อย่าเพิ่งไป
เขียนจะนอนไหม
นี่ เห็นมามานี่ ไม่รู้ให้ทำไมให้ไปก่อน
อะไรเนี่ย สวัสดีครับ
เฮ้ยขอเปิด
ได้เลย เต็มที่ ทำไม ไว้อย่างเงี้ยคน
มาทำกล้องเห็นหน้า
มันหมุนขวดหมุนตามมานะ
สวัสดีครับทุกคน
หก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 
เย้ อ่าจบแล้วทุกคนเก่งมากจริงๆทุกคนเก่งมากผมนะ โคตรเก่งอะ เรากลับมาสู่โหมดปกติกันเถอะ ดีใจได้เห็นนานายิ้มกว้างแล้ว จบสักทีเอาภูเขาออกจากอกแล้วเก่งกันมาก เก่งกันสุดๆ แบบ เราพลังหมาจริงๆอะหมาเล็กอะ ชิวาว่า สุดยอดเลยอะ สวัสดีน้องนาสวัสดีครับ หนึ่งสอง แผนได้ปะ หนึ่งสอง เบื้องหลัง member ทุกคน
ว่าหลังกับตัน เดี๋ยวจิ้วแคปไม่ทันสิ ไม่ได้ค่ะหน้าสดไม่เอาละ
โอ้ย หน้าสดก็สวย อะไร
หยุดเลย
อะไร โอ๊ยปวดฉี่อยู่ปวดฉี่
อุ้ย ได้มันเป็นเรื่องปกติเออ
มันได้เนาะมันเป็นเรื่องปกติโอ๊ยหนูขอโทษ หนูขอโทษทุกคน แย่มากอะไม่น่าพูดเลย
พูดอะไร
เมื่อกี้
ไม่ได้ยินเหรอ
เอาจบไม่เป็นไร
ไม่ได้เหรอ
ได้มันก็ไม่เป็นไรมั้ง
พูดได้เขาไม่ได้
พูดได้ โอเค
พูดได้ ปวดเที่ยว
เฮ้ยอย่า บีรวมบีรวมอะไรอะบีรวม อย่าซ้ำเติม
เหมือนเหมือนวิตามินปะ ไม่รู้
บีรวม
ให้ดูมันดี
รวมตัวไม่ไม่รวมเพราะว่าอีกคนไปอยู่กับ
เออเออเออ
หน่องเพลิน
เออเออเอออุ๊ย
มีคนโดนแย่งอยู่ละ
เออเออเออ
ทุกคนเก่ง มากๆเลยค่ะ จริงๆ
ไว้เดี๋ยวมานะ
เพราะอ่า
อ้าว
กลับมาด้วย
ได้
เออเอา iPad เป็นตัวประกัน
อีนา ฮะ โคตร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 
คนคนแบบว่าหนูภูมิใจในตัวทุกคนมากๆเลยค่ะแต่ว่า หนูไม่อยากขอบคุณเยอะเดี๋ยว เก็บไว้ขอบคุณบนเวทีแน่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 ล่ะ
โอ้โห
โอ้ยอย่าโดนท้อง
อ๋อไปดิ
ไลฟ์อยู่
มันปิดเสียงไม่ได้นะมัน มันน่าจะปิดเสียงได้นะ โคตรโคตรจริงโคตรแต่โคตรโมแต่โคตรที่เป็นเหมือน อ้าว
ทางนี้สู้ให้แล้วนะทางนั้นสู้ๆเหมือนกันตอนนี้ โล่งมากแต่ว่า โล่งนะโล่งโล่งเลยแต่ว่า
นั่งเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป อนาคตค่อยว่ากันอีกทีวันที่ยี่สิบเก้า เขียนสปีดไว้กี่แผ่น หลายบรรทัดอยู่ แต่ยังไม่ได้เขียนใส่กระดาษเลย ก็เลยไม่รู้ว่า ยาวแค่ไหน เพราะว่าไม่มีกระดาษให้เขียน ต้องไปขอกระดาษจากคนอื่นแต่ว่า พยายามเขียนให้พอดีเพราะว่ากลัวได้แรป มีแต่คน มีแต่คนให้เข้าห้องน้ำ
ไปดีเดี๋ยวเข้าให้
ตอนพูดสปีดนั้นนะร้องไห้ นั่นสิคะ หนูก็ร้องอะ จริงแบบว่าปีนี้เราแบบว่า เราแบบ ช่วยกันจริงๆอะ
อืมใช่ใช่เก่งเก่งมาก
เป็น เป็นลูกหมา ตัวเล็ก
ว้าวตัวเล็ก จะพักหัวใจ
พี่นาตื่นเต้นไหมคะน้อง ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้น ตื่นเต้นคอนเสิร์ตด้วยว้ายกลับมา เผื่อร้องไห้ไปสองนาทีโอ้หมดเวลาหนูไม่ได้พูดพอดี หนูร้องสิเพราะว่าทุกคนทำเพื่อหนูขนาดนี้ทำไมหนูจะ หนูจะกั้นน้ำตาอยู่ได้ไงอะ ใครบูลลี่หมีเนย
ร้องเพลงไม่ได้บูลลี่
เออไม่ได้
ร้องเพลงดีๆ
คิดมาก ทุกคนอะ ตอนซ้อมอ่านเผื่อเวลาแล้วทุกคนหนูพิมพ์ไปหนูก็แบบ น้ำตาไหล หนูร้องไห้ ถ้าวันนั้นน่าจะแบบว่า เราเต็มที่แล้วครับจริงครับ ร้องไห้แบบนางเอกสวยๆเงยหน้านะ <laughs> อะไร ภูมิใจในตัวพี่นะมากๆเลยพี่เก่งมากค่ะเราเก่งมากจริงเราเก่งมากเลยแบบว่า หนูว่างานเนี้ยทุกคนเก่งกว่าหนูอีก จริงๆ คือวันเนี้ยหนูว่าจะอ่านหนังสือใช่ป่ะ สารภาพเลยว่า ไม่ได้อ่าน เพราะว่าว้าวุ่นมาก พอมันใกล้ จะปิดหนูแบบไม่มีกระจิตกระใจทำอะไร ก็เลยว่าจะอ่านหลังซ้อมแล้วกัน เยี่ยมมากสู้กันมาสามเดือนกันนะ ขอบคุณทุกคนนะคะ เดี๋ยวเก็บไว้พูดใน เวทีด้วย ใช่ไม่มีสมาธิเลย ถ้าเปิด อ่านก็ไม่น่าจะรู้เรื่อง แฟนคลับก็ <laughs> จริง อ่านหลังซ้อมเท่ากับไม่ซ้อมนี่สิ แต่วันนี้ วันนี้ก็แบบว่าแอบ แอบคิดว่าอาจจะไม่ได้อ่าน เพราะว่าน่าจะ เอมม่าก็อยู่นี่แหละพี่เกดก็อยู่นี่แล้วน่าจะเมาส์แฟด รอฟังสปีดนะได้เลยทุกคน ตื่นเต้น ใครไม่ตื่นเต้นบ้างก่อน <laughs> ตื่นเต้นทั้งคอนทั้ง จี อี อ่ะ Enjoy enjoy มีเดียว ทุกคนก็เหมือนกันนะคะ อย่าลืมว่ามีคนที่ยังกินเยอะกว่าเรา อย่าลืม ห้ามยอม หนูคนหนึ่งที่กินเยอะกว่า ได้กลับไปอ่านตอนนั่งรถตู้กลับแน่ๆเลยเอออย่าคิดอย่างนั้นสิ ไม่น่าทัน อยู่ครบอ่านหนังสือไม่จบแต่รู้เรื่องคนอื่นหมดนะ <laughs> ถูก ชาวพับเก่งมากๆขอชื่นชมจากคนข้างบ้าน จริงทุกคน แฟนคลับเก่งมากๆ ของหนูเก่งมาก เน็ตกากมากจริง ถึงเน็ตจะกากแต่ทุกคนเก่งมาก ตอนลุ้นผลนั่งที่ฟัง ไม่ว่าจะผลไม่โอ๊ยพูดอะไรอะไม่ว่าผลจะเป็นยังไงก็ตาม แต่วันนั้น หนูก็จะ คือไม่รู้สิ แบบ ก็เห็นมาตลอดว่าทุกคนแบบ พยายามมาก ไม่รู้จะเสียใจไปทำไมแล้ว แต่ก็ แต่ไม่น่าจะเสียใจนะวันนั้น ไม่น่าจะเสียใจ ตอบแทนแฟนเขาด้วยเลขหกตัวตรง คือถ้าพูดแล้วพี่จะไม่ซื้อแน่นอนว่า อย่าลืมพกสีมงคลด้วย วันนั้นสีมงคลอะไรอะ สีน้ำตาลได้ไหม สีเขียวก็ได้ ถึงเราจะกากเราก็เป็นกากเพชร นี่ ไว้มาจอยกันเชียงใหม่นะ คนทางนี้คิดถึงสุด ได้เลย จะกลับเชียงใหม่ จะดีใจกับคนที่กรุงเทพ แล้วก็จะไป ดีใจกับคนที่เชียงใหม่ต่อ ขอก่อนเฮงๆนะครับพี่นาขอให้วันนี้ก็เป็นวันที่ดี สาธุ ขอสามตัวตรงว่า ถึงตอนนั้นว่ากันตอนนี้สบายใจก่อน หนูมาแป๊บเดียว ก่อนจะดีใจกับคนเชียงใหม่ได้ไปสอบก่อน นี่แหละชีวิต น่าสวย ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมหนูทุกไลฟ์เลย โอเค หนูไปแล้วทุกคน มาแค่นี้แหละ มาขอบคุณแบบ แบบ พลีพลีขอบคุณ เดี๋ยวจะขอบคุณเต็มๆที่วันที่ ยี่สิบเก้าละกันนะคะ วันนี้ความเหนื่อยเต็มสิบให้เท่าไหร่ ให้ ให้หนึ่ง จริง ไม่ค่อยเหนื่อยอะทุกคน บายบายพักผ่อนเยอะๆหลับไม่ฝันนะ หลับไม่ฝันเหมือนกันนะคะ ขอให้วันนี้ทุกคนหลับไม่ฝันจริงๆอะ หลับแบบสนิท ไม่มีอะไรให้ต้อง กังวลจนเก็บไปฝัน พักผ่อนเยอะๆ พรุ่งนี้เดินทางแล้วสิ ไว้เจอกันจ้า หลับไม่ฝัน อุ้ยไว้เจอกันนะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ สู้ๆไปด้วยกันครับ หลับไม่ฝันนะคะ รักน้อยเยอะ รักอยู่ เฮ้ย หนูลืมเล่าเรื่องนั้นให้ทุกคนฟัง เราอยู่เชียงใหม่นะพี่อยู่ค่ะเสมอขอบคุณนะคะ หนูลืมเล่าให้ทุกคนฟัง แต่ว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ ที อี แล้วนะ มันเกี่ยวกับวันที่หนูอะ Good night and sleep tight Good night ครับ ไม่เอา Good night หลับไม่ฝัน คืนนี้หลับก่อน คืนพรุ่งนี้ค่อยตื่นเต้น ใช่ ขอให้เราหลับสนิทเหมือนกันนะคะ พักผ่อนเยอะๆ หลับไม่ฝันค่ะ หลับไม่ฝันนะ พักผ่อนเยอะๆ หนูลืมขอขอเล่าก่อน ขอเล่าก่อน คือ หนูอะ ไป เที่ยวกับเพื่อนใช่ไหมวันนั้นอะเมื่อวาน แล้วทีเนี้ยหนูยืนรอรถ ยืนรอ รถ ใช่ พูดไม่ได้ ยืนรอรถ มันก็ เดินเดินจะไป รออยู่ริมถนนน่ะ แล้วทีเนี้ย อยู่ดีๆอ่ะ หินน่ะ หิน แบบประมาณเท่านี้ เท่านี้ หินประมาณเท่านี้ ฟุบตกลงมา แล้วก็แตกข้างๆเลย หนูตกใจมาก แล้วหนูก็หันไปมองหน้าเพื่อน แล้วเพื่อนแบบ <gasps> เกือบ ถ้าสมมติตกลงมาใส่หัวหนูคือเรียบร้อยอะ หัวแตก คนแบบมันน่ากลัวมากเลยแล้ว แล้วข่าวสะพานพระรามสองก็ขึ้นมาเลย ขึ้นมาบนหัวหนูเลย แล้วแบบโอ้ my god น่ากลัวมาก มันเฉียดหนูไปนิดเดียวแบบนิดเดียวจริงแบบ ตรงเนี้ย หินแตก แล้วหินแตกอะขนาดนั้นอะถ้าตกมาใส่หัวหนูจะขนาดไหน น่ากลัวมากเลยครับ แบบไม่โจ๊กอะแบบไม่ตลกอะน่ากลัวจริง แต่ดีนะที่อู้ถ้าหนูเดินไปเร็วกว่านั้นอีกนิดนึงอะเรียบร้อยอะ ก่อนเดินความน่าจะตกใจจริงๆแบบ คือแบบเป็นคนที่แบบชอบคิดอีกมุมหนึ่งตลอดอะที่แบบแล้วถ้าเราอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบ <gasps> แต่ดีแล้วที่มันเป็นแบบนี้ ที่มันไม่โดน หนูน่าจะต้องเจ็บมากแน่ แต่ว่ามันไม่โดน มันไม่โดน โอเค แค่นี้แหละ หนูจะเล่าแค่นี้ ตอนแรกว่าจะเล่าอันนั้นแต่หนูลืม ไฟหน่อย เฮ้ย ไอ้ ไอ้นั่นน่ะน่ากลัวมาก ไอ้ที่หนังไอ้เนี่ย ที่แก้วแตกแล้วลงไปในน้ำแข็งอะ คือแบบ โอ้ my god มีนส่งมาให้ดู คือแบบ อวสานคนกินน้ำแข็งดีนะที่ไม่เป็นไรบ้าง จริง ขอให้ปลอดภัยจากสิ่งอันตรายทั้งปวงในช่วงนี้ อาจจะฟาดเคราะห์ แล้ว แล้วเราก็อาจจะได้โชคไง คือเนี่ย ขนาดไม่ประมาทนะ เนี่ย เดินเฉยๆเลยอะ ไม่ประมาทอะไรเลยก็ยังจะโดนอะ ชีวิตเรามันไม่แน่นอนจริงทุกคน ยังไงก็ดูแลสุขภาพดีๆนะคะ ยังอยากอยู่กับทุกคนไปนานๆ หนูก็ด้วย ดังนั้นก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขทุกวันนะ ถูกต้อง จริง ทุกคนก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขกันด้วยนะคะ หนูไปจริงๆแล้ว บ๊ายบาย Good night หลับให้ฝันครับ